จากโรงเรียนกาฬสินธุ์มอนเตสซอรี่นะครับ วันนี้ได้จัดงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับขึ้นที่โรงเรียน ได้รับความร่วมมือจาก มหาวิทยาลัย กาฬสินธุ์นะครับคณะศึกษาศาสตร์ ปรากฏว่า ในกิจกรรมนะครับเด็กให้ความร่วมมือและมีความหลากหลายทางกิจกรรม ซึ่งช่วยให้เด็กได้ได้พัฒนาใน จินตนาการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นการจุดประกายให้เด็ก ได้เรียนรู้ ได้ศึกษาแนวทางในการ เอาวิทยาศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับคณะครูทุกคนนะครับภายในโรงเรียนกาฬสินธุ์มอนเตสซอรี่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมมาครั้งนี้ ด้วยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานทุกคน ภายในองค์กรนะครับให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณนะครับแล้วก็ ทั้ง แรงกายแรงใจ ของทุกคนนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
โรงเรียนกาฬสินธุ์มอนเตสซอรี่ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์คณะศึกษาศาสตร์ ที่ได้ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนในวันนี้ในการจัดงานวิทยาศาสตร์ ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันนี้เราเห็นเด็กๆเรามีความสุขกันมาก และมีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการทดลองการนำเสนอของมหาวิทยาลัยในวันนี้ทำให้เด็กๆเกิดแรงบันดาลใจ ซึ่งอนาคตพวกเขาเหล่านั้นอาจจะเป็นหมอ เป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นครู หรือเป็นนักบินอวกาศ หรือสร้างสรรค์ให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต เราหวังว่าในปีๆต่อไป มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จะให้ความร่วมมือกับโรงเรียนกาฬสินธุ์มอนเตสซอรี่ในทุกๆปีต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Good morning, ladies and gentlemen. My name is Teacher Joy, and I am so happy today to receive the students of University of Kalasin. They came for a science fair in Montessori Kalasin, and we are so excited. When they came, they taught us so many things like how to use the telescope, how to use the microscope. They also made the students to play a lot of interesting games using science experiments. So the children in Montessori Kalasin now can carry out different experiments, especially about the animal and plant cells.
We are so happy to receive everybody, and the students from uh, Kalasin University were so nice, they were so calm, and they were so interesting. They taught the students how to sing different songs and how to go about in an organized way. We will be so happy to have you next year in our school. Thank you so much.
สำหรับวันนี้นะคะ ตัวแทนนักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์กับทางโรงเรียนกาฬสินธุ์มอนเทสซอรี่นะคะ ซึ่งทางสาขาก็ได้มามอบกิจกรรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นฐานสเต็มนะคะ ที่จะไม่ให้ความรู้เกี่ยวกับแรงดันไฮดรอลิกนะคะ เกี่ยวกับแรงดันอากาศ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆได้ทำนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ในส่วนของกล้องค่ะ น้องๆก็จะได้ทำการส่องกล้องดูดาว และก็ส่องกล้องจุลทรรศน์เพื่อดูเนื้อเยื่อพืชและเนื้อเยื่อสัตว์นะคะ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็ได้ความประทับใจค่ะ ซึ่งโรงเรียนกาฬสินธุ์มอนเทสซอรี่นะคะ ก็มีความหลากหลายทางภาษา ความหลากหลายทางโรงเรียน ทางสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนกาฬสินธุ์มอนเทสซอรี่นะคะ ที่ได้ให้เกียรติกับทางสาขาของเราให้นักศึกษาได้มาทำกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คณะอาจารย์นะคะ คณะศึกษาศาสตร์ แล้วก็นักศึกษา เอกวิทยาศาสตร์นะคะ ที่มาช่วยเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนกาฬสินธุ์มอนเตสซอรี่นะคะ ตอนที่เห็นรถขนของมารู้สึกรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วนะคะ เพราะเห็นวิทยากรให้ความรู้เด็กนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ต้องขอขอบคุณจริง ๆนะคะ เพราะว่าขอบคุณแทนเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ วันนี้ได้ความรู้ ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ เยอะเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆเกิดจินตนาการ แล้วก็มีคำถามเยอะแยะมากมาย คิดว่าเด็กได้ความรู้จากวิทยากรมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจมากไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่นำมาสื่อความรู้ต่างๆนะคะ รู้สึกว่าเป็นความรู้ที่เด็กๆยังไม่เคยเห็นแล้วเด็กๆได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยค่ะ แล้ววิทยากรแต่ละท่านมีความรู้ความสามารถจริง ๆ ค่ะ การออกแบบหรือว่าการทำงานนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นระบบระเบียบเนาะรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่แอนจบมาด้วยรู้สึกว่าภูมิใจเด็กที่สามารถสร้างเด็กได้ขนาดนี้นะคะ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยค่ะ ที่ตัดสินใจไปเรียนที่นี่นะคะ